สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกหวยกันไหม ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรางวัลที่หนึ่งก็คือ สี่สามสี่ห้าศูนย์สาม และสองตัวท้ายก็คือ แปดเก้า นั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่จำกันได้นะคะ ก็เป็นที่ฮือฮามากๆก่อนที่จะมีการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงปู่ศิลา เกจิอาจารย์ดังแห่งกาฬสินธุ์ ก็ได้เดินทางไปเป็นประธานพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมี พระศรีอริยะ วาระที่สอง ที่จังหวัดนครราชสีมา โดยหลวงปู่ศิลาก็ได้เขียนคำอวยพรลงบนหมอนสองใบ ด้วยลายมือของหลวงปู่เอง ทำให้นักเสี่ยงโชคหลายๆคน นำเอาเลขที่หมอนนั้นไปซื้อสลากกินแบ่งโดยเลขที่ปรากฏบนหมอนก็คือ หลวงปู่เขียนวันที่ สามสิบ มิถุนายน แล้วก็มีตัวเลข หกสามห้า ต่อท้ายอีก และถ้าใครดวงดีก็จะสังเกตเห็นว่าหลวงปู่ศิลาท่านเขียนเลข สามศูนย์ แล้วมีการขีดทับตรงเลขศูนย์ เหมือนว่าเป็นการเน้นย้ำว่าตัวนี้นะ อันนี้ก็คือเราคิดกันเอาเองนะคะ หลวงปู่ไม่ได้ใบ้เลขแต่อย่างใด แต่ว่าก็มีคนถูกโดยทางเพจเผยแพร่บารมีหลวงปู่ศิลา สิริจันโทก็ได้โพสต์แสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งก็ได้โพสต์ว่ารางวัลที่หนึ่ง หลวงปู่ศิลาแตกอีกแล้ว พร้อมกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หมายเลข สี่สามสี่ห้าศูนย์สาม ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง และรางวัลอื่นๆด้วยนะคะและสำหรับในงวดหน้าวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะไปตามหาแนวทางตัวเลข เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้น สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้มีตัวเลขมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณค่ะ